อันดับหนึ่งที่พิมรู้สึกว่าเออพิมชอบที่สุดในนี้ก็คือ ชอบขนาดที่พิมไปซื้อ <laughs> ไปซื้อขนาดใหญ่มาใช้แล้ว สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันกับพิมอีกแล้วนะคะ วันนี้พิมก็จะมาในโหมดสกินแคร์พิมก็จะเอาสกินแคร์ที่ถูกและดีนะคะ ราคาแค่แบบหลักสิบเท่านั้นเองอะมาแนะนำเพื่อนๆ เป็นเซรั่มซองจากเซเว่นนะคะ ทั้งหมด สี่ แบรนด์ สี่ ซองที่พิมอะได้ลองใช้มาแล้วก็รู้สึกว่าเออมันถูกกับหน้าพิมพิมชอบ จริงๆพิมอะชอบเซรั่มซองในเซเว่นนะซื้อมาลองหลายแบรนด์แล้วด้วย เพราะว่ามันราคาถูกนะคะ ก็แบบซื้อง่ายใช่ไหมพิมก็เลยจะคัดมา สี่ อันดับที่ชอบมากที่สุดแล้วกันนะ ช่วงเนี้ยพิมเน้นหนักๆเลยอะจะเป็นปัญหากระแดดฝ้าแดดนะคะ ที่อยู่ตามแก้มพิมมันจะเห็นรอยแบบค่อนข้างชัดเลยนะคะ จริงๆก็มีปัญหาอื่นด้วยแหละแบบรอยดำจากสิวพวกร่องรอยต่างๆ แต่ตอนนี้พิมรู้สึกว่าหน้าพิมอะใสขึ้นมาพิมถ่ายคลิปทุกวันอะพิมก็สังเกตหน้าตัวเองนะคะว่าเออมันดูใสขึ้นมันดูแบบรอยมันจางลงสี่ซองในวันนี้ก็มีตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวแต่ละอันเลยละกันว่าแบบเออชอบไม่ชอบอะไรบ้างในนี้นะคะ แต่ว่าเราเลือกมาแล้วอะเอาจริงๆก็ชอบ <laughs> ชอบเกือบทุกอย่างแล้วอะเออแต่ว่าเดี๋ยวเรามาบอกรายละเอียดกันดีกว่าเนาะอยากจะบอกว่าแต่ละซองอะพิมก็ใช้มาแบบระยะหนึ่งระยะหนึ่งติดต่อกันนะคะทาเช้าเย็นเลยนะแล้วพิมก็สังเกตนะคะว่าเออตัวไหนมัน work กับไม่ work สำหรับพิมสี่ตัวเนี้ยคืออันที่ work ทุกคน อันดับที่สี่ก่อนเลยละกัน อันนี้เป็นอันที่ชอบน้อยที่สุดในสี่อันนี้นะคะ แต่ว่าก็ก็ชอบอยู่ดีนะ เซรั่มวิตซีนะคะของยันฮี เป็นวิตามินซีเข้มข้นนะคะ พี่มาเป็นคนที่ชอบวิตามินซีมาก เพราะว่าใช้แล้วมันจะทำให้หน้าเราดูดูกระจ่างใสขึ้น บวกกับมีว่านหางจระเข้ด้วย สิ่งที่เขาเคลมมานะคะ ก็คือผิวจะสวยกระจ่างใสดูมีออร่านะ แล้วก็พวกเรื่องความชุ่มชื้น จุดด่างดำอ่อนเยาว์เรียบเนียนสีผิวสม่ำเสมอ ให้ดู texture มันใสแบบใสมากทุกคน พิมรู้สึกว่ามันไม่มีกลิ่นเลยนะคะ หลังทาทันทีนะคะ ก็จะประมาณนี้ มันก็จะซึมลงผิวเข้าไปเลยนะคะ สิ่งนี้ความรู้สึกหลังใช้อ่ะ คือพิมรู้สึกว่าหน้าพิมอะกระจ่างใสขึ้นจริงๆนะคะ ด้วยความที่เออเขาเป็นวิตามินซีแบบเข้มข้นนะ ช่วงไหนที่ผิวดูหมองๆอ่ะใช้อันเนี้ยก็จะรู้สึกว่าหน้าทั้งหน้าเราอ่ะดูกระจ่างใสขึ้นนะคะ แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้เน้นเกี่ยวกับเรื่องแบบฝ้ากับกระขนาดนั้นเนาะ มันจะช่วยแบบรวมๆนะ ราคาซองนี้นะคะเจ็ดกรัมสี่สิบเก้าบาท ก็จะเหมาะกับคนที่อยากได้เซรั่มแบบใสกิ้งแล้วก็ไม่มีกลิ่นนะ อันนี้แนะนำ แต่ว่าถ้าใครที่อยากจะได้ผลลัพธ์คล้ายๆกัน แต่ว่าชอบแบบชอบกลิ่นชอบ texture หน่อยๆอ่ะ ก็จะแนะนำอันนี้นะคะ เป็นอันดับที่สามของพิมพ์ smooto วิตามินซีเซรั่มฝ้ากระ เป็นวิตามินซีเข้มข้นเหมือนกัน พิมรู้สึกว่ามันคล้ายๆกันนะคะ สิ่งที่ต่างกันแบบเห็นค่อนข้างชัดคือ texture ของเขาเดี๋ยวจะให้ดูอืม คือซองเนี้ยเขาจะมีความเข้มข้นขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็จะเห็นเป็นสีขาว มีครีมครีมส้มๆ สิ่งที่พิมชอบมากเกี่ยวกับซองเนี้ย คือกลิ่นเป็นกลิ่นส้มชัดเจน เวลาทาไปอ่ะมันจะหอม <laughs> พิมจะรู้สึกว่ามันชุ่มชื้นกว่าซองนี้นิดนึงนะคะ แบบผิวจะดูชุ่มชื้นมากกว่า สิ่งที่เขาบอกในนี้นะคะ ก็จะช่วยเรื่องฝ้ากระรอยดำรูขุมขนกระชับผิวนุ่มชุ่มชื้น ในนี้ก็จะมีพวกวิตามินซี มีคอลลาเจนด้วยนะ มีวิตามินอ ี แต่พิมก็รู้สึกว่าอันเนี้ยก็ยังไม่ได้เน้นเกี่ยวกับเรื่องฝ้ากระพิมขนาดนั้นนะ มันเป็นเหมือนวิตามินซีที่ทำให้ทางหน้าดูแบบเออดู bright ขึ้น อันนี้ราคา สี่สิบเก้า บาทเหมือนกัน แต่ว่าได้ แปด กรัม อ๋อ เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ชอบเพราะว่ามันราคาเท่ากัน แต่ว่าอันนี้มันได้เยอะกว่า ซองต่อไปนะคะ เป็นอันดับที่ที่สอง คือจุฬาเฮิร์บเซรั่มทาฝ้าลำไย เน้นเกี่ยวกับเรื่องฝ้าโดยเฉพาะเลย สิ่งที่เขาเคลมมาในนี้นะคะ ก็เรื่องฝ้ากระผิวเรียบเนียน เซรั่มที่ใสกิ้งอีกแล้วนะคะ แต่ว่าเขามีกลิ่นนะ จะเป็นกลิ่น fruity fruity น่าจะเป็นกลิ่นลำไยนั่นแหละ เวลาทามาอันเนี้ยก็จะเออได้ความชุ่มชื้นดี แต่ว่า texture ของเขาจะมีความเหนียวเหนียวหน่อยๆ จะไม่ได้แบบทาแล้วลื่นไปเลย มีความแบบข้นๆนิดนึงนะคะ แม้มันจะใสก็ตาม หลักๆในนี้นะคะ ก็จะมีสารสกัดจากเมล็ดลำไยที่ช่วยเรื่องแบบฝ้ากระ อันนี้พิมรู้สึกว่าเขาช่วยเรื่องฝ้ากระของพิมได้จริงๆ พิมก็จะเน้นทาบริเวณนี้เลย แต่ว่าสิ่งเนี้ยจะชอบทาตอนกลางคืนมากกว่า จะไม่ค่อยชอบทาตอนเช้า เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันจะเหมือนมีความข้นๆ มันก็เลยจะทิ้งความเหนอะๆไว้บนผิวพิมพ์แบบนิดนึงแปดกรัมราคา สี่สิบเก้า บาท ต่อไปนะคะ อันดับหนึ่งที่พิมรู้สึกว่าเออพิมชอบที่สุดในนี้นะคะ ใช้แล้วก็ถูกกับผิวพิมพ์ดี POND'S ทรี ดี Glow Serum นะคะราคาถูกที่สุดในนี้เลยนะคะ ราคา ยี่สิบเก้า บาท ได้ปริมาณ เจ็ดจุดห้า กรัม แต่ว่าประสิทธิภาพเขาว่าดีมากทุกคน ช่วงไหนหน้าหมองๆ แบบผิวอ่อนแอ ทาเมคอัพไม่ติดอะไรเงี้ย พิมจะชอบใช้ตัวนี้มากๆ ใช้แล้วจบทุกจุดนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเออมันเห็นผลเร็วแล้วก็ชัดเจนดีนะ พิมชอบขนาดที่พิมไปซื้อ <laughs> ไปซื้อขนาดใหญ่มาใช้แล้ว ดูดิ ใช้จริงนะเนี่ย ปัญหาที่พิมแก้ได้ยากมากที่สุดเลยนะคะ ก็คือแบบกระแดดฝ้าแดดอย่างที่บอกไปใช่ปะพิมรู้สึกว่าตัวเนี้ยเขาช่วยได้เยอะมากๆทำให้รอยมันแบบจางลงมากๆนะคะ แต่ว่าเขาอะไม่ได้ช่วยแค่ตรงนี้เท่านั้น รอยดำต่างๆ รอยจากสิวอะเขาก็จะช่วยทำให้ทุกอย่างอะมันดูจางลงแล้วก็หน้า overall มันดูแบบ glow ขึ้น อันนี้เป็น texture ที่พิมชอบที่สุดในนี้ เซรั่มที่ใสๆ แต่ว่าเห็นไหมมันจะยังมีสีแบบนิดนึงนะคะ จะเห็นความขาวๆ ใสๆ ดูดิ texture มันอะไหลลงมาแบบนี้เลยนะ คือเขาจะไม่ได้เหนียวเหนอะหนะเออมันซึมเข้าผิวดีอืมพอทาไปเลยจะรู้สึกทันทีว่าผิวอะมันชุ่มชื้น แล้วก็ผิวจะแบบลื่นๆนะคะ แต่ว่ามันไม่เหนียวเหนอะหนะทุกคน คือเขาจะเหมือนแบบเติมน้ำให้ผิวดีอะ texture เขาก็จะเป็นเหมือนน้ำอยู่แล้วอะเออพิมก็เลยชอบสิ่งนี้นะคะ ผิวมันดูสุขภาพดีแล้วก็พิมรู้สึกว่าใช้ได้ทั้งตอนกลางคืนแล้วก็ตอนเช้าเลย ยิ่งถ้าพิมใช้ตอนกลางคืนอะตอนเช้ามาจะรู้สึกว่าตื่นมาแล้วผิวพิมอะชุ่มชื้นเป็นพิเศษ คือเขามีกลูตาบูซีนะคะ มีประสิทธิภาพเหนือกว่าวิตามินซีสิบห้าเท่า ที่พิมบอกไปว่าพิมเป็นคนที่ชอบวิตามินซี สกินแคร์วิตามินซีมากๆอยู่แล้ว มันทำให้ผิวพิมพ์ดูกระจ่างใสนะ เคลมมาว่ามันเหนือกว่าวิตามินซีอีก ก็อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้พิมพ์ชอบ ช่วยพวกเรื่องแบบฝ้าฝ้ากระฝ้าแดด รอยสิว จุดด่างดำ ผิวดูกระจ่างใสขึ้น ใช้ไปเรื่อยๆอ่ะผิวมันก็จะดูแบบ glow ขึ้นใสขึ้นแบบชัดเจนเลย เขามีวิตามิน บี สาม ด้วย ช่วยพวกเรื่องแบบผิวเรียบเนียน รูขุมขนก็จะดูแบบเล็กลง ทรี ดี Hyaluronic ทำให้ผิวอะดูแบบอิ่มน้ำทันทีที่ทาน มันจะคล้ายๆกับอันนี้ตรงด้วยเรื่องแบบประสิทธิภาพพวกฝ้ากระทำให้พิมอะชอบสองซองนี้นะคะ เอียงๆไปทางนี้มากกว่านิดนึง เพราะว่ารู้สึกว่ามันใช้ได้ทุกเวลาดี ความกระจ่างใสพวกรอยฝ้ากระที่มันดูจางลงอ่ะ อันนี้ก็จะดูเห็นผลแล้วก็ไวกว่าชัดกว่า อันนี้เหมือนพิมอาจจะเน้นไปที่พวกฝ้ากระใช่ปะแต่ว่าอันเนี้ยคือจะเป็นฝ้ากระด้วย แล้วก็บวกปัญหาอื่นๆด้วยนะคะ พวกแบบความกระจ่างใสอะไรอย่างนี้ด้วยอ๋อแล้วพิมชอบกลิ่นของ pond's มากกว่านะคะ มันจะเป็นความแบบหอมอ่อนๆเบาๆ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นกลิ่น fruity จะแบบหวานเกินไปสำหรับพิมพ์ไปนิดนึงเนาะ ก็แล้วแต่คนชอบนะคะเขาให้ความชุ่มชื่นกับหน้าพิมอะเยอะมากๆนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะดูซึมเร็วกว่า ด้วยความที่ texture มันจะออกแบบเบากว่า อันเนี้ยมันจะมีความหนืดๆหน่อยนะคะ เวลาทาไปทาเสร็จแล้วอะต้องรอนานกว่า ยันฮีอันดับสุดท้ายใช่ไหมอันนี้แล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้ชอบที่สุดนะคะ อันนี้ราคาถูกที่สุดเลยทุกคน พิมอะลองใช้เองทั้งหมดเลยนะคะ แบบสลับไปเรื่อยๆ อันนี้ลองเสร็จแล้วก็ลอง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 อะไรอย่างนี้เนาะ แต่ว่าในคลิปเนี้ยอาจจะมาโชว์ before after ของทั้งหมดนี้ไม่ได้นะคะ พิมอาจจะเอาตัวที่พิมชอบมากที่สุด แล้วก็โชว์ before after ของตัวนี้แล้วกันเนาะทุกคน เดี๋ยวพิมถ่ายรูปแบบแสงชัดๆให้เนาะกับแบบเปรียบเทียบใช้ pond's ตัวเนี้ยติดต่อกันมา เจ็ด วัน จะได้เห็นกันชัดๆนะคะว่าเออเซรั่มซองเซเว่นราคาหลักสิบเนี่ยมันดีจริงแล้วก็เห็นผลค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ไวอยู่นะแค่ เจ็ด วันเองทุกคน เน้นตรงฝ้ากระพิมพ์เลยนะว่ามันอะดูจางลงหน้าทั้งหมดอะดูกระจ่างใสมากขึ้นด้วย จากที่แบบหน้าเคยหมองๆดูผิวสุขภาพไม่ดีอะทำให้ผิวพิมพ์ดูสุขภาพดีมากขึ้นนะคะก็ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นความชอบของพิมพ์ล้วนๆเลยนะ แล้วก็เป็นผิวพิมพ์ด้วยนะ เพื่อนๆที่มีผิวไม่เหมือนพิมพ์ แล้วก็ความชอบกลิ่น texture อะไรอย่างเงี้ยไม่เหมือนกันอาจจะแบบเออชอบไม่เหมือนพิมพ์ก็ได้นะ แต่ว่าก็แนะนำให้ไปลองดูเซรั่มสี่ซองอันเนี้ยก็คือหาซื้อได้ที่เซเว่นเลย คิดว่าเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับใครที่เอออยากจะได้ปริมาณน้อยๆ ราคาถูกๆมาลองใช้ก่อนนะคะ มาดูว่ามัน work มันไม่ work เราชอบไหมกับผิวเราไหมก่อนที่จะไปหาซื้อในปริมาณที่มันมากขึ้นก็ได้ พิมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe พิมพ์ด้วยนะคะ เวลาทำคลิปใหม่ๆมาจะได้มาดูไปพร้อมๆกันนะ วันนี้ไปแล้ว